ครับนี่ครับก็ ขอไม่เห็นหัวนมก็พอแล้วไม่เห็นหัวนมไม่ได้
เมียจะได้
ไม่ เดี๋ยวมันจะโดนฟ้อง ครับอันนี้มาเป็นอูดเจมการช่างนะครับ ทำได้ทุกอย่างแหละแต่ขี้เกียจชีวิตนี้ ทอดออกมาดูที่เผาจะกินหรือเปล่าไม่รู้ เผาเผาให้ ให้ไปไหนไม่รู้ อ่าครับติดอะไรนะ
ติดแรงว่ะ โอ้โห เหลือกันยายตาเอาไว้หนูวะ
ทำไมพวกนี้แม่งได้วิ่งวะทำไมเราแม่งไม่ได้วิ่งวะ พวกมาที่ล่าง ดังกว่า ผมจะไม่ค่อยได้เก่งเรื่องระบบนี้เท่าไหร่ผมจะเก่งเรื่องระบบหมูมากกว่าครับ มันเป็นเฮียอะไรมันไม่ออก ปกติมันก็หลุดเลยนะ
อืม
ออกมาแล้วครับ
เอาจังวะ
โอ้ ใหญ่สะบัด เฮ้ยใหญ่ไม่โดนหัว
โอ้ยเดี๋ยวค่อยคิดเอา
ใหญ่สะบัดครับ เหมือนจะล้มล้มอะไรมาล้มเนี่ย เฮ้ยซีลตัวนอกยังใช้ได้อยู่ไหม
ได้
แล้วทำไงวะ
อ้าวทำไมไม่มีที่จับวะ
ไม่ปกติมันจะมีแก่นออกนะ
เออ
อยู่ไหนวะ
อะไรแก่นอะไร มันจะมีที่จับออกมาเนี่ย
อ้าว
ไม่มี
ไม่ของของ
ไม่มี
Hino มันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่
ของอีสูไม่เป็น
เอาเฮ้ยไปไหนอ่ะไม่มี
ไม่มี
เฮียสงสัยต้องซื้อตัวนอกเลยเหรอวะ
ซื้อทำไม
เฮ้ยอย่าตีให้มันพังนะ
ไม่ได้ตีทำไมจะเอาครีมหนีบนี่
แล้วมีไหมล่ะ ครับมันพังตรงไหน นะไม่ต้องบูลลี่กันครับมันมีร้อยแปดวิธีนะในการทำ
โอ้ไม่ออก ต้องครีมหนีบ ไม่มีครีมเลยที่สำคัญ มีแต่ครีมล็อกอะ ไอ้ครีมล็อกมาเหรอเจ๊
มันมีร้อยแปดวิธีนะท่านผู้ชม อย่าดามงดราม่าครับผมว่าทำถูกผิดวิธี ว่ามันมีร้อยแปดวิธีมันไม่มีวิธีไหนที่วิธีวิธีผิด แต่มันจะมีผลเสีย ทำแบบนี้จะมีผลเสียแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้แต่ซีเราเปลี่ยนหมดแน่นอนเราก็ดึงออกไปเลยพังก็พังเราเปลี่ยนเลย เราจะได้ทอดทีเดียว ไหนพังก็ไหนไหนทอดแล้วก็ เอาออกมาให้หมด ยางก็พร้อมพร้อมตูมอย่างเดียวเลยครับผม ตายห่าเลยมาเต็มเต็มแล้วอะมาเต็มห่าเลยไม่มีอะไรมาให้เราเลย แม้กระทั่งน้ำมัน นี่มาซื้อไส้นี่เส้นต้องสี่ห้าพัน ของแท้หมดเราไม่เอา
โอ้โห เข้าไม่ได้
ครับผมออกมาแล้วครับหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ เลี้ยวไปหมดเลยจระวงจระบี เราก็จำไว้ครับว่าเป็นยังไง ดูของเก่าครับของเก่ามันอยู่กี่เกียว เอาเข้าแค่ของเก่ามันนี่แหละ แล้วก็ดูหมุนหมุนเอาความเนืดของมันครับ ห้านิดๆนะ นับไปเลยห้านิดๆ อุปกรณ์มีน้อยครับผม
อื้อหือ หือไม่แน่นยังวะ แกก็ไม่เรียกเราเนี่ยเนาะเฮีย
ทั้งส่วนตัวครับเดี๋ยวนี้พาไปกินบุฟเฟ่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท อรพันธ์แล้วก็กิ้วไปเลย
เกลียวไม่ดีเฮีย
อืมอย่าเพิ่งให้มันพัง
หมายถึงว่าเนี่ยมันไม่ดีมาอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แถบฝั่งเนี้ยลูกปืนไม่เคยล้างเลย ทำแต่ฝั่งนู้นเยอะ ไม่ได้เช็คครับผมเดี๋ยว ไปวิ่งอ้อยกันแล้วปีหน้า เช็คไปเลย ไปซ้ายวานกันดีกว่าเรา อยู่ไม่ได้แล้วเขาไม่ให้อยู่ ครับที่ครับใจ ครับใจครับแคบครับช่วงนี้
ครับที่ครับใจ ครับคุณนายอยู่ได้
มาครับวิดีโอออกนะ
<laughs>
ออกมาแล้วครับหน่อยนึงครับ
มันโดนผ้าไหมนี่
ไม่โดนไม่โดนยังไม่โดน
รถไม่แรงหรอก นิดเดียว
รถแม่แรง ครับผมเอาออกมาแล้วนะ โอ้ เละสะบัดเลย ลูกปืนยังใช้ได้ครับผมเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนซีล เปลี่ยนซีลตัวนี้ตัวเดียว เสร็จแล้ว ครับยังไง
ไอ้ลูกปืนตัวนี้ออกไม่ได้หรอ
มันออกไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ แสดง เฮ้ยเราไปเปิดอู่กันดีกว่าเว้ยทำกันได้ขนาดนี้ ค่ายรถให้หมด
โอ้ดูเขาตอก
ว่าจะค่ายรถแล้วครับไปเปิดอู่กันดีกว่าทำได้ขนาดนี้ แม่งเสียอารมณ์ ยังไม่จบนะยังมีลูกปืนสโลอีกที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำนะรถคันนี้ ดังแต่ผมก็ไม่อยากบอกหรอก บอกไปเดี๋ยวเท่าแก่จะเครียด แค่นี้ก็หน้าไหม้แล้ว บอกเลือกเองนะชีวิตไม่ได้เลือกให้เขาว่า
ไม่ต้องพูดเพราะ เด็กส่งมา
ลูกบงลูกปืนอะไรยังใช้ได้ดีอยู่นะ เดี๋ยวเรา ก็ แค่เปลี่ยนซีล งานง่ายๆครับว่า
งานหมูหมู
มีให้ทั้งต้นนะ ทำได้ทุกอย่างยันมอไซค์ทำทำไม่ได้อย่างเดียวครับคือทำใจ
ทำให้ ทำให้เมียรักไม่ได้
ทำไม่ได้อย่างเดียวคือทำใจ ออกมาแล้วครับผม นี่ครับไอไอตัวปัญหาอันเดียวเลย
อ่ะตัวแค่เนี้ย
ไอตัวปัญหา ตาเด็ด บอกเลยเดี๋ยวมาทำการล้างครับผมเราน้ำมันน้ำมันอะไรดีเซลเลย
ใช่
พูดจริงๆมันก็ไม่ได้มีรับอะไรซับซ้อนนะ ถามว่าทำไมทำเป็นเหรอก็ไม่ได้เรียนมาครับ ไม่ได้เรียนมานะจบ จบแค่ป หก จบป หก แต่มีวุฒิปริญญาซ่องใบ
อันนี้เช็ดเลยเช็ด ถูหน้าหน้าเบรกมันเนี่ยถูหน้าเบรกมันแล้วจะเอานั่นเป็นโดนดินเพื่อเลย
เดี๋ยวดีใจเย็นมันต้องล้างก่อน
ขึ้นไปหมดเลยเอาขึ้น เอาขึ้นไปหมดเลยไม่เช็ดก่อนแล้วค่อยมาล้าง เช็ดเอาจระบีออกให้มันเยอะได้ที่สุด
แต่ก่อนไปอยู่กับช่างสั้นมาครับสามเดือน ไม่ได้อะไรครับได้ปะยางเปลี่ยนยาง ว่าแล้วทำไมเบรกไม่ค่อยอยู่ เบรก เบรกจนกินไหมครับ ที่ไหนได้ แม่อันนี้มันไม่อยู่ วันนี้จะพามามีสาระล้วนๆครับผม อย่าไปซีเรียสกับชีวิต ของซ่อมมันปีพังธรรมดาครับ รถมันใช้งาน บางคนเครียดเลยโอ้ซื้อไปรถพังครับว่า ก็คุณไม่ได้ซื้อรถไหม หาดของไหมมันยังพังเลย นับภาษาอะไรกับของเก่า กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ไม่เคยเปลี่ยนมาครับตัวปัญหานี่นะ